สวัสดีครับ วันนี้ จะเอามาลงให้ชมอีกรอบนะครับ ได้มาเพิ่มปีสองสองได้มาเพิ่ม หลวงปู่เฮงปิดแล้วนะครับขอบคุณพี่ๆที่ ทักมาทางไลน์ปิดไปขอบคุณมากๆครับ ได้มาองค์เดียวครับ แต่ก็พอมีแบ่งอยู่ครับถ้าใครสนใจเหลือแบ่งอยู่ประมาณหนึ่งองค์ หลวงปู่เฮงลงยาแดงนะครับ นี่วันนี้ผมได้ เป็นชุดสองสองมา ขอบคุณพี่ๆที่นึกถึงผมส่งมาให้ผมเช่าทาง อันนี้คือชุด จัมโบ้ใหญ่กับจัมโบ้กลางของปีสองสองนะครับ นี่สวยมาก จัมโบ้ใหญ่กับจัมโบ้กลางของปีสองสอง หิ่งๆเลยครับ สวยเพิ่งมาถึงวันนี้ครับ เป็นดอกใหญ่กับดอกกลางของปีสองสองนะครับเนี่ย สวยคลาสสิกมาก ใครสนใจอยากแบ่งปันพระเครื่อง ทักได้ครับทางไลน์ผม อันนี้เป็นตะกรุดสองสองนะครับข้างบนสองดอกเนี่ย อันนี้ดอกใหญ่ อันนี้ดอกใหญ่นะครับ อันนี้ดอกกลาง สวยเหมือนกันครับเขาเช่ามาจากตู้เขาเก็บ พวกเดินสนามเจอได้ สวยมากครับจัมโบ้ใหญ่ นี่วันนี้ก็จะมานำเสนอเส้นนี้ให้ชมก่อน เดี๋ยวจะทำลงอีกครับทำให้ เข้าใจว่าแยกไงเป็นจัมโบ้ใหญ่จัมโบ้เล็กจัมโบ้กลาง อืม ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจ สอบถาม ไอ ดี ไลน์ได้ครับ ผมยินดีแบ่งปันพูดคุยกันได้ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด เผื่อมีพี่ๆท่านไหนอยากขาย วัตถุมงคลหลวงปู่เจียม ผมยินดีรับเช่านะครับ โอเคครับผมผมจะพยายามหาตะกรุดมาลงไว้ให้ชมเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะลงตะกรุดปีสี่สามให้ชม ตะกรุดสีดอกที่ยังไม่ได้ลงให้ชมนะผมก็จะลงให้ชมนะครับ วันนี้มานำเสนอตะกรุดสองสองให้ชมก่อน โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ